อยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำ มือสมัครเล่นอย่างพวกผมหน่อยครับ <laughs> ว่าที่มีใจที่มี ความรัก
อืม
ชอบที่จะถ่ายรูปถ่ายภาพแต่ไม่ใช่ช่างภาพนะครับ
ครับ
ซึ่งอย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็มีความชอบนะ
ครับ
เรามีความชอบของเราเราอยากจะถ่ายรูปในสิ่งที่เรารักอยากจะถ่ายรูปในสิ่งที่เราชอบผมชอบถ่ายรูปอาหาร
ครับ
ผมชอบถ่ายรูปของที่ผมรัก
ครับ
นะครับขออาจารย์ช่วยแนะนำพวกเราหน่อยครับว่าถ้าเรามีความชอบในการถ่ายรูปแบบนี้อาจารย์มีเทคนิค ยังไงให้เราถ่ายรูปได้มีเสน่ห์ขึ้นบ้างครับ
ครับแต่ผมจะแนะนำในสิ่งที่ผมผ่านมานั่นก็คือว่า ผมใส่ความรักในสิ่งที่ผมทำนั่นก็คือมีความรักในสิ่งที่คุณกำลังจะทำเมื่อคุณรักแล้วคุณถ่ายอะไรก็ได้นะฮะที่คุณชอบถ่ายอาหาร ถ่ายครอบครัว ไปถ่ายต้นไม้ดอกไม้ใกล้บ้านคุณผมว่านั่นแหละคือความสำเร็จแล้วแต่ว่าแล้ววันหนึ่งถ้าคุณอยากจะต่อยอดไปพัฒนาเรื่องอื่นมันก็จะเป็นไปโดยธรรมชาติ ตราบใดที่เราทำในสิ่งที่รักผมเชื่อว่าการพัฒนามันไม่หยุดนิ่งอะฮะ
ครับ
นะฮะแล้วมันก็จะไปในทางของมันเองในที่สุดนะครับ
ครับ